วันนี้เราจะมาทำผัดมะเขือยาวหมูสับกันค่ะ เริ่มจากนำมะเขือยาวที่หั่นไว้ลงทอดจนสุก แล้วตักขึ้นสะเด็ดน้ำมัน จากนั้นนำพริกกระเทียมผัดจนส่งกลิ่นหอม ใส่เต้าเจี้ยวลงไป ตามด้วยหมูสับ แล้วเติมน้ำเล็กน้อยค่ะ เราจะปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บ ชูรส แล้วนำมะเขือยาวที่ทอดไว้ใส่ลงไปได้เลยค่ะ เราจะปรุงรสเพิ่มด้วยซอสปรุงรส น้ำตาลทราย และซีอิ๊วขาวค่ะ ปิดท้ายด้วยใบโหระพา เรียบร้อยแล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเมนูง่ายๆทำได้หลังบ้านด้วยนะคะ